สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมไลฟ์เพลงเช่นเคยแล้วก็เปิดเพลงเสียงเกมดังอีกแล้วนะคะ <laughs> sorry นะคะ โอเคนะคะวันนี้ตามที่สัญญากันเอาไว้นะคะ เราจะมาสุ่มกาชาของกัมโปโปกันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่เติมแพ็คอ๋อแพ็คอะไรวะ <laughs> แพ็คตู้แห่งความลับมานะคะ ก็ ก็ก็จะได้ ticket ห้าใบนะคะ เราก็จะไปทำการกด ticket กันก่อนนั่นเองนะคะ จริงๆอยากจะเติมเยอะกว่านี้แต่ว่าตังค์ไม่มีแล้วนะคะ โอเคมาใช้บัตรกันดีกว่านะคะมาใช้บัตร ตืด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  <laughs> จะได้อะไรเนี่ย ไม่ตกใจอะไม่ตกใจกดข้ามแล้วกันได้รองเท้าจริงๆของมี่ยังไม่ได้ดูนะว่าเออมันมีอะไรบ้างแต่ก็ คือฉันต้องสุ่มผมให้ได้ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดอยากจะได้คือต้องได้ผม ว้าโอ้โหอลังการงานสร้างนะจ๊ะ ก็คือก็จะซ้ำๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าก็เออเออนิดนึงก็ยอมรับได้ อาจจะตันแล้วเจ็ดปีแล้วนะคะเจ็ดแปดปีแล้ว <laughs> อ๋อจ้ะแซวๆเล่นนะคะแซวเกมเล่นนิดนึงนะคะอุ้ยเซบาสเตียนตกใจค่ะเราจะไม่กดนะคะเราจะรู้ว่าได้อะไรนะคะได้ชุดแต่งกายกันนั่นเองนะคะมาค่ะต่อไปนะคะเพื่อเป็นเรื่องงามงามดีนะคะเราจะกดสุ่มกันจนกว่าใบจะหมดนะคะจะเหลืออีกสามใบนะมาปรื้อปรื้อปรื้ออาจจะดูดีดนะคะช่วงนี้ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ alert บ่อยมากถ้าไม่ได้ก็กดข้ามไปค่ะเออจะได้ของแต่งตัวครบแล้วนะ <laughs> ได้ของแต่งตัวครบแล้วนะจ้ะโอเคจ้ะโอเคนะคะถ้าได้ของ super epic มาเนี่ยฉันจะยอม ฉันจะยอมกดกาชาเธอจริงๆนะจ๊ะโอเคไม่ตกใจก็ข้ามไปได้ผมผู้ชายนะโอเคเราจะไปสุ่มกระเชียร์กันเบอร์กันนะคะทริปนี้อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะถ้าเกิดเราต้องสุ่มหม้อของกอปโปนะคะเพราะว่าคือหนึ่งละยังไม่ได้ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างได้ของตกแต่งนะคะโอเคสปราหมดหรือยังไหนดูซิหมดหรือยังหมดหรือยังอ่ะหมดแล้วนะคะไหนลองดูซิว่าของตู้แห่งความลับจะสวยแค่ไหนนะคะจะสวยแค่ไหนนะก็เดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่ามันมีความย้อมอะแต่ก็เออเอออ่ะอ่ะใส่ไปอ่ะดูให้ดูเป็นออร่าสง่าราศีนะคะเอาอะไรไปดีกว่านะคะเราจะไปสุ่มของกัมโปโปกันนั่นเองนะคะมาไปสุ่มน้องกัมโปโปนะคะโอเคนะคะไม่นะคะเราจะใส่ไปที่ปีสองพันสิบหกนะคะน่าจะเริ่มตั้งแต่ปีสองพันสิบหกนะถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเจออันที่ถูกใจก็อาจจะดีถ้าเกิดอันที่ไม่ถูกใจก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะอันนี้หรอฉันมีเยอะแล้วอะถึงชุดสีชมพูนี้จะน่ารักมากแต่ฉันก็ไม่จะเสี่ยงจะกดเท่าไหร่นะ ผมมันน่ารักนะ เอาจริงๆแล้วอะ แต่ก็ไม่อยากเสี่ยงอะค่ะ ก็เลยโอเค ข้ามละกันเนาะ ไม่ค่ะ ไม่นะคะ แล้วกดใช่เข้าไปเลยค่ะ ก็จะดูที่ปี สองพันสิบหก ก่อนยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อเราจะเจอของ The River อาจจะ อ้าวโอเค <laughs> คือไม่ได้ตั้งใจกดไง <laughs> แล้วก็กดได้ อะไรอะของฉัน อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเจอสักอันหนึ่งละกันอะไรอย่างงี้กรุบกริบ อุ๊ยเซบาสเตียนตกใจด้วยล่ะจ้า ดูซิเราจะได้อะไร เราจะเราได้ชุดนะจ๊ะ ชุดพรีเวดดิ้ง จะไป สองพันสิบเจ็ด รู้สึกว่าช่วงนั้นก็จะเป็นอะไรที่บูม บูม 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 บูมมากเลยนะคะ ซึ่ง อุ๊ย ผมสวยให้อภัยนะคะ เราจะมากดกันสักรอบหนึ่งก่อน อ่า ซึ่งตัวนี้นะคะ จะกดดีไหมอ่ะ คือมันสีชมพูไง เออ แบบ เอาเป็นว่าถ้าถ้าเกิดเราดวงดีเราอาจจะได้กลับมาใหม่นะคะ เราช่างมันก่อน <laughs> เราจะด้านไหนก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันใช้ปี สองพันสิบหก นะคะ ส่วน อ่า ส่วนใหญ่ของที่สวยๆจะอยู่ปี สองพันสิบหก นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า น่าจะ สิบห้า เอ้ย เดี๋ยวนะ สิบหก หรือ สิบห้า นะ ที่มีกระชาวีแล้วอะ น่าจะ สิบหก ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ้า อ๋อ อันนี้ไม่เอานะคะ เนื่องจากเรามีเยอะแล้ว เราใช้มันมาเยอะมากแล้วนะคะ เราจะไปกันที่ โอเค ก็จะเจอไหมเนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นธีมเดิมๆนะ ส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่า เจออีกแก เดี๋ยวถ้าเกิดเจอกระชาที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ อยากจะบอกให้เป็นลายแทงด้วยนะคะ ใครอยากได้ชุดบินนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามารถมาหาได้ที่ตู้กาชานี้เลยนะคะ Butter Angel เคยกลับมาแล้วนะคะ โอเค ไปหากันต่อนะคะ ยังไม่เจอเลยจ้า อยากเจออะ คือถ้าเกิดไม่เจอจริงๆ ฉันจะไปสุ่มกาชา วี พี นะ อืม ฉันจะไปสุ่มกาชา วี พี นะคะ สอง อ่ะ ลองไปดู สองพันสิบห้า สิ ชุดโปลาริสซึ่งเรามีแล้วไม่เอานะคะ ซึ่งมันน่ารักไหม มันน่ารักนะ อ่ะ อืม ไม่ดีเลยนะ เธอจะไม่ให้ฉันใช้แคทหน่อยเหรอ พูดเสียงน้ำเสียงแบบ ดุกดิกมากเลยกระแดะมาก บอกตัวเองนะคะว่าพูดเสียงกระแดะมากเลยนะคะ อืม ไม่สวย เพราะมันเป็น จริงๆตัวพี่มันเป็นของผู้ชายอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นของผู้หญิงนะ ชุดผู้หญิงในเซตเนี้ยจะสวยเหมือนกันนะ แต่เราทำไงได้คะ ในเมื่อเราเล่นตัวผู้ชายเนี่ย ทำใจนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องมาแต่งแต่งหญิงกันอยู่ดีนี่ไง ไปค่ะ อะ จะบ้า โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่ทุกคนพี่เจอพี่เจอคอลเลกชันของ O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  T D ใช่ไหม O T D สี่นะคะคือชุดสวยมากคือชุดน่ารักมากเลยนะคะดูสิอยากได้ชุดเนี้ยมันน่ารักอะแต่ว่ามันต้องมีกระเป๋าเนี่ยนี่นะ นี่นี่นี่อยากได้ชุดพวกนี้ น่ารักอะแต่ตังค์พี่น่าจะไม่ค่อยพอที่จะกดทั้งหมดนะคะก็น่าจะได้แค่ชิ้นเดียวขออวยพรให้ได้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นของปีสองพันสิบหกนะคะ โอ้ได้กางเกงจ้ะไม่เอากางเกงได้ไหม <laughs> ตอนนี้คือสุ่มหมดไปเยอะมากแล้วนะคือยังไม่เจอเลยนะคะตอนนี้ คือใจอยากได้เยอะมากแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆเดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนปีลองเปลี่ยนอะไรดูนะคะเดี๋ยวลองขอปีสองพันสิบหกอีกสักรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปปีอื่นนะคะ อันนี้ของน้องแมวเหรอ น้องแมวชุดยูกะตะน่ารักนะคะแล้วก็ ทรงผมน่ารักมากเดี๋ยวเราจะมากดกันดูสักอันนึง ละกันอุ้ยทำไมเราไม่กดสิบครั้งไปเลยอะ ได้ชุดอ้าวเดี๋ยวโอเคได้ชุดไม่เป็นไร นะคะ โอเคเพื่อนทักมาบอกว่าเราก็ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราลองไปดูปีสองพันสิบเจ็ดกันนะคะว่า <sighs> ถอนหายใจหนักๆมาก คืออยากได้มากเลยนะชุด วี ไอ พี เนี่ยแต่ว่า ไม่น่าจะมีหรือเปล่านะ อุ๊ยชุดนี้น่ารักอยู่นะคะแต่ว่า ไม่ได้โอเค ไม่เจอเลยอ่ะ คือไม่เจอของเก่าที่เรารู้สึกว่าเราโอเคกับมันเลยอ่ะทำไมกันนะ ปีสองพันสิบเจ็ดโอเค อุ้ยเราเจอแค่ชุดพวกนี้เอ้ยชุดพวกนี้น่ารัก เราชอบนะ ผมเผิมดูน่ารักดีเราสามารถเปลี่ยนแต่มันดูจะหน้าม้าเตอะๆนิดนึงนะคะ โอเคได้ผม <laughs> เหลืออยู่หกสิบเพชรโอเคใช่ฉันไม่มีตังค์แล้วไงล่ะ จริงๆพี่อยากให้ตัว ของ ไลน์เพย์เอาตัวคาสิโนกลับมาเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ว่าอยากให้เข้าเซิร์ฟไทยด้วยเพราะว่า ด้วยด้วยความเป็นคาสิโนอะค่ะคาสิโนมัน อุ๊ยชุดนี้เมื่อก่อนเคยชอบมากปัวปังอลังการเวอร์แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ชอบ เราไม่ได้แบบมีแนวตอนนั้นแล้วนะคะก็เลยแบบไม่ได้จริงๆ ถ้ามันไม่มีจริงสงสัยต้องไปสุ่ม กาชา วี ไอ พี ณ ปัจจุบันนะคะไม่ใช่นาวกาชา วี ไอ พี ออกไปแล้วหรอไม่สิเรายังเจออยู่เลยไอ้ธนาบตะนะคะ ซึ่งอุ๊ยผม ผมน่ารักอยู่แต่ว่า อ่าเราช่างมันก่อนแล้วกันนะคะเราไม่เจอเลยอ่ะ แย่จัง ไม่เจอของเก่าๆเลยหรือว่าหนูรู้อย่างนี้นะอันแรกเรากดสุ่มไปก็เอุ้ยชุด อืม อุ้ยชุดน่ารักมาก อุ้ยชุดน่ารักมากแม่ อุ้ย อุ้ยชุดน่ารัก ไม่มีตังค์อ่ะ ขอไปหาก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ถ้าได้เดี๋ยวเรามาเจอกันแป๊บหนึ่ง โอเค ไปรีเงินแป๊บเดียวนะคะ ถึงกับขั้นขั้นค้างกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ โอเค กลับมากันแล้วนะคะ มาค่ะ เราจะไปสุ่มกัน เราได้มา สี่พัน น่าจะสุ่มได้สองรอบ คืออยากได้ชุดมาก คือชุดมันน่ารักมาก บอกเลยว่าชุดแม่งโป๊ะปังอลังการมาก คือมันเป็นชุดเพชรก็จริง แต่มันเป็นชุดเพชรที่น่ารักแบบมากๆเลยนะคะ น้องๆคงงงว่าพักนี้พี่เป็นอะไรนะคะ พี่ดู alert ผิดปกติ พี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมพักนี้ดู alert ผิดปกตินะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดกัน เพราะว่าเราอยากได้มาก ใช่ เราจะโยอยากได้ชุดมาก ชุดมันน่ารักมากเลยเธอ ชุดมัน ชุดมันน่ารักอะ ชุดมันน่ารักอะ <laughs> โอเคนะคะ อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะคะ เราจะมาต้องสงบสติอารมณ์นะคะ ถ้าเกิดได้ชุดนะคะ เราจะรักเธอมากๆเลยนะรี่ เราขอชุดได้ไหม อ่า ได้รองเท้า กดไปกันหนึ่ง คือแบบได้ชุด ขอชุด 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 ขอชุดนะ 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 เอาเป็นว่าเราคงไม่ได้มีดวงสมพงษ์กันสักเท่าไหร่แล้วนะคะ ยังไงก็ ทำการบอกลาชุดอันแสนน่ารักไปนะ ชุดมันน่ารักมากจริงๆนะนะจริงไหมชุดมันน่ารัก โอเคนะคะ เลิกโวยวายเป็นเด็กแล้วก็ <laughs> แล้วก็หาใหม่นะคะ โอเค ถ้าเป็นชุดแคสนี่เมื่อคืนเมื่อกี้นี่คือแบบกดแคสหมดเกลี้ยงเลยนะจริง นะคะ โอเค เออ สาม เราก็จะได้เอาประมาณไหนนะคะ ก็จะเป็นของเก่าๆ ซึ่งชุด อืม ชุดแบบดันนมเต็มที่นะคะ เราก็จะมากดกันนะคะ สามแคสเอง กดไปค่ะ ชุดแบบดันนมเนี่ย <laughs> มีน้องนมให้ดูนะคะ อย่าคำพูดบางอย่างอย่าทำตามพี่นะคะ พี่ไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะ แต่ก็ ไม่ได้หมายความ <laughs> ก็คือแบบใช้อะ ถ้า อ่า พี่พูดอะไรยังไงก็ช่วย กลั่นกรองบางทีพี่ก็รู้สึกว่าพี่ alert เกินไปหรือเปล่านะคะ โอเค ไม่เจอเลยอย่างที่เราต้องการนะ ชุดนี้ก็น่ารักนะคะ แต่ว่า อืม ไม่เอา เฮ้ย ทำไมเราไม่เจอเลยอะ นี่ถ้าเกิดแบบเหลือสักเก้าอันสิบอันก็จะพอแล้วนะ แบบว่ามันหาไม่เจอจริงๆอะ คือใจอะอยากได้มากเลย แต่ว่ามันไม่เจอจริงๆว่ะ ของเก่าอันนี้เหรอ เราเคยสุ่มไปแล้ว เว้ย แต่อันเนี้ยผมน่ารักมาก ผมแบบกรุบกริบนะคะ โอเค ไม่เป็นไร เราไม่เอาเนาะ เดี๋ยวเราจะหากันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะถ้าเกิดเราเจอกาชา วี พี เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ มาอัปเดตชุดลายแทงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นของเวอร์ชันของแคกิใช่ไหม จูเน่ <laughs> อย่าอย่าว่าพี่นะถ้าเกิดพี่อ่านผิด คือชุดน่ารักมากไอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ แต่ว่ามันน่ารักอะเออก็ชุดมันน่ารักมาก นะคะ ก็ ชุดไหนที่พี่บอกว่าน่ารักมันคือน่ารักจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แบบ คือรสนิยมพี่มันก็จะแบบเหมือนคนทั่วไปบ้างไม่เหมือนคนทั่วไปบ้างยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่เจอนี่คือแบบ คือมันจะไม่มีให้ฉันจริงๆเหรอ คือมันจะไม่มีให้ฉันจริงๆเหรอ คือเมื่อกี้รู้งี้คือเราสุ่มอันนั้นไปก็ดี คืออันนั้นจริงๆเป็นวีที่สวยมากเลยนะ มันดูอลังการงานสร้างมากเลยอะแต่แบบ ถ้าอันนี้มันอ่ะเราลองไปปีสองพันสิบแปดสิ มันไม่เจอจริงๆว่ะ มันคาบเกี่ยวกับธนาบตะด้วยนะเนี่ย เฮ้ย มันไม่เจอจริงๆหรอ เดี๋ยวนะดวงฉันจะไม่ดีขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราย้ายไปปีสองพันสิบหกมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ปีมาถ้าเกิดไม่ไม่เจอเดี๋ยวเราพอละ เอ้ยทำไมเจอแต่ มันไม่เจอจริงๆว่ะ มันไม่เจอจริงๆนะเนี่ย คือของส่วนใหญ่ๆอะค่ะ ถ้าเกิดจะดูอะก็คือของเพชรอะ ปีหลังๆอะของเพชรจะสวยขึ้น แต่ว่า ของเก่าๆก็จะของเก่าๆก็จะ อ้ายโถแต่แต่ชุดน่ารักน่ารักแม่เจ้า อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้พี่ก็ชอบ พี่ชอบชุดนี้เป็นพิเศษเลย คือชุดมันน่ารักมากเลยอะ คือเดี๋ยวนี้พี่เป็นอะไรกับชุดที่เป็นระบายก็ไม่รู้นะ คือในชีวิตจริงก็ชอบ ในในในนี้ก็ชอบนะคะโหแบบชอบมาก มันไม่มีหรอ ไม่มีจริงๆหรอ โอเค ไม่มีจริงๆนะคะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้สำหรับเวทมนต์ของกัมโปโปนะคะ ก็ เราไม่ได้มันจริงๆอะ คือเราอยากได้แต่มันไม่ได้นะคะ ก็คือเหลือเอาไว้ก็คือเก็บเอาไว้เดือนหน้าแล้วกันเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาสุ่มกาชา วี ไอ พี ให้ดูกันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ